อ่าครับสำหรับคลิปนี้ มีคนท้าผมมา เอ่อ น้ำผลไม้นี่ครับ เออนะหากล้อง น้ำผลไม้นี่ดอยคำรส มะเขือเทศ อุ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาบอกว่า เป็นรสชาติที่เหี้ยมาก จากแทนเอ็ก เราจะมา ลองกินละ แกะก่อน เจาะเลย ชิม ทำใจชิมก่อนได้ไหม เออ ไอ้เหี้ย คำแรกทำน้ำตากูเกือบไหล นี่น้ำผลไม้หรืออะไรวะเนี่ย โอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย จากการที่ชิมคำแรกแล้ว ทำไม่ได้หรอกสามสามอึกเนี่ย มีวิตามินเอวิตามินซีครบหลักห้าหมู่ โอ้เครียดเลย <laughs> จากลองกินนี่กูเครียดเลย เอาวะ ดูให้มันเสร็จเสร็จไป หนึ่ง เกลือ ผลิตออกมาได้ไงวะเนี่ย รสชาติเยี่ยม ไม่มีคำเปรียบเทียบใดๆ น้ำกูน้ำตาไหลเลย ของบริษัทอะไรวะ ดอยคำ กูจำมึงแน่ๆ ไปไหนกูจะไม่ซื้ออีกเลย เอาเอาให้หมด
เออทำให้เขาดูหน่อยเออเก่งแต่หม้อพิตตี้
หมดหมดแล้วนะ
ทำให้เขาดูหน่อย
ร้องไห้เลยกู
อย่าเก่งแต่เรื่องหม้อ
เอาละนี่จะ ส่งคำท้าต่อให้ ตาแบทนะครับ ตาแบท หรือ Warrior Zombie ด้วยความรักและคิดถึง กินโชว์ผมด้วย สานต่อทีแล้วกัน